สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินอยากเล่ากันอีกครั้งแล้วนะครับ สินอยากเล่า EP นี้ก็ยังเป็นการพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกกันเหมือนเคย พรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์นี้เป็นนัดที่ 32 แล้วนะครับ นับถอยหลังอีกแค่ 7 นัดเท่านั้น เราจะได้รู้กันว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกัน จะเป็นทีมหงส์แดง หรือทีมปืนใหญ่จะพลิกล็อกคว้าแชมป์ไปครอง ผมขอย้อนกลับไปนัดที่แล้ว หลังจากที่ผ่านนัดที่ 31 ไปแล้ว เราได้ทีมเซาแฮมป์ตันเป็นทีมตกชั้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว อีก 2 ทีมที่จะต้องตกชั้น ก็ต้องมารอลุ้นกันอีก 7 นัดที่เหลือ และเมื่อทีมปืนใหญ่ชนะทีมชุดขาวไปเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางองค์กรยูฟ่าได้มีการประกาศทันทีว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้โควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยน 5 ทีม อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว แต่โอกาสที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกจะได้โควต้ามากกว่า 5 ทีมก็มีเหมือนกัน ถ้าทีมแอสตันวิลล่าสามารถคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้ แต่ในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ติด 5 อันดับแรก ทีมแอสตันวิลล่าก็จะได้ไปในฐานะแชมป์เก่า และอีกหนึ่งโควต้าที่ทีมอังกฤษจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็คือ ถ้าทีมไก่เดือยทองหรือทีมปีศาจแดง สามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ แต่ไม่สามารถทำอันดับในตารางติด1ใน 5 ได้ พวกเขาก็จะไปแชมเปี้ยนลีกในฐานะแชมป์ยูโรปา ทีนี้เราไปดูตารางในพรีเมียร์ลีกล่าสุดกันดีกว่า ทีม liverpool ยังคงเป็นทีมจ่าฝูง 31 นัด 73 แต้ม ทีมรองจ่าฝูงยังคงเป็นทีมอาร์เซนอล 31 นัด 62 แต้ม ฟอเรสต์ยังเป็นทีมอันดับที่ 3 31 นัด 57 แต้ม 3 อันดับแรกน่าจะคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกค่อนข้างแน่แล้ว อีก 2 โควต้าที่เหลือ น่าจะเป็นการแย่งกัน ระหว่างทีมในอันดับที่ 4 ถึงทีมในอันดับที่ 9 ทีมอันดับที่ 4 คือทีม chelsea 31 นัด 53 แต้ม อันดับที่ 5 คือทีมนิวคาสเซิล 30 นัด 53 แต้มเท่ากับทีม chelsea แต่ประตูได้เสียน้อยกว่า ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมในอันดับที่ 6 31 นัด 52 แต้ม ทีมในอันดับที่ 7 คือทีมแอสตันวิลล่า 31 นัด 51 แต้ม ทีมฟูแล่มคือทีมในอันดับที่ 8 31 นัด 48 แต้ม และทีมอันดับสุดท้ายที่น่าจะมีลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกก็คือทีมในอันดับที่ 9 ทีมไบรตัน 31 นัด 47 แต้ม ส่วนทีม manchesterunited เป็นทีมในอันดับที่ 13 31 นัด 38 แต้ม และทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นทีมในอันดับที่ 14 31 นัด 37 แต้ม ส่วนอีก 2 ทีมที่ต้องลุ้นหนีตกชั้น ก็น่าจะเป็นการลุ้นกัน 3 ทีม ทีมอันดับที่ 17 วูฟแฮมตัน 31 นัด 32 แต้ม ทีมอิปสวิชทีมในอันดับที่ 18 31 นัด 20 แต้ม และทีมในอันดับที่ 19 ทีมเลสเตอร์ซิตี้ 31 นัด 17 แต้ม ส่วนทีมนักบุญเซาท์แฮมตันอยู่ในอันดับที่ 20 31 นัด 10 คะแนน ตกชั้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูโปรแกรมในนัดที่ 32 กัน ว่าทีมใดจะเจอกับทีมใดกันบ้าง เริ่มจากวันเสาร์ตอน 6 โมงครึ่งตอนเย็น ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับทีมคริสตัลพาเลส ถัดจากนั้นจะเป็นคู่ในตอน 3 ทุ่ม ทีมไบรตันจะเจอกับทีมเลสเตอร์ ทีมฟอเรสต์จะเจอกับทีมเอฟเวอร์ตัน ทีมเซาท์แฮมป์ตันจะเจอกับทีมแอสตันวิลล่า และในคู่ที่ลงเล่นตอน 5 ทุ่มครึ่งคืนวันเสาร์ ทีมอาร์เซนอลจะเจอกับทีมเบรนท์ฟอร์ด ไปดูโปรแกรมของวันอาทิตย์กัน คู่แรกจะลงเล่นในตอน 2 ทุ่ม ทีม chelsea จะเจอกับทีมอิปสวิช ทีม liverpool จะเจอกับทีมเวสต์แฮม และทีมวูฟแฮมป์ตันจะเจอกับทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ คู่ดึก 4 ทุ่มครึ่งคืนวันอาทิตย์ ทีมนิวคาสเซิลจะเจอกับทีม manchesterunited คู่สุดท้ายมันเดย์ไนท์ตอนตี 2วันจันทร์ ทีมบอร์นมัธจะเจอกับทีมฟูแล่ม โอเค ตอนนี้เราจะมาทำการพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 32 เราจะมาเริ่มพรีวิวคู่แรกกัน เป็นคู่ตอนเย็น 6 โมงครึ่งวันเสาร์ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับทีมคริสตัลพาเลส นัดแรกที่เจอกันเมื่อช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล ทีมคริสตัลพาเลสเสมอกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้2-2 ผลงานช่วงหลังของทีมเรือใบ ผลงานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเกมรับที่เก็บคลีนชีตได้ 2 นัดติดต่อกันแล้ว แต่เมื่อดูผลงานของทีมเยือน กลับดีกว่าเจ้าบ้านเสียอีก 8 นัดล่าสุดชนะถึง 7 นัดเสมอ 1 นัดไม่แพ้ใคร มาดูสถิติ Head to Head กัน ยังมองไม่ออกว่าสถิติจะออกมาในรูปแบบไหน แต่เท่าที่รู้ทั้งคู่ทำประตูรวมกันได้เยอะ โดยเฉพาะเกมในบ้านของทีมเรือใบ ไปดูสภาพความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีม และ 11 ตัวผู้เล่นตามคาดกัน ทีมเรือใบไม่มีตัวเจ็บเพิ่ม และไม่มีใครหายจากการบาดเจ็บกลับมา มาดูทางฝั่งทีมเยือนกัน นัดนี้พวกเขาจะไม่มี มาร์คเกฮีกองหลังตัวเก่ง และเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าสำรอง สองนักเตะที่โดนใบแดง นัดนี้ผมมองว่า ทั้งคู่อยู่ในช่วงขาขึ้นกันทั้งคู่ น่าจะสู้กันอย่างสนุกสูสี และทั้งคู่ยังมีลุ้นไปบอลยุโรป ทีมเรือใบยังมีลุ้นไปแชมเปี้ยนลีก ส่วนทีมอินซีมรกตมีลุ้นไปบอลยุโรปถ้วยเล็ก จุดเปลี่ยนในเกมนี้ผมมองไปที่ มาร์คเกฮีกองหลังคนเก่งที่โดนใบแดง น่าจะทำให้แนวรับของทีมเยือนอ่อนไปเยอะเลยทีเดียว คู่นี้ผมจึงมองว่า ด้วยเกมรับของทีมเยือนที่มีปัญหา น่าจะทำให้ทีมเรือใบสามารถเอาชนะไปได้ คู่ต่อไปที่เราจะมาทำการพรีวิวกัน เป็นคู่ที่ลงเล่นตอน 5 ทุ่มครึ่งคืนวันเสาร์ ทีมอาร์เซนอลทีมรองจ่าฝูง จะเปิดบ้านเจอกับทีมเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับที่ 12 เกมนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกัน เป็นทีมปืนใหญ่บุกไปชนะ3-1 ส่วนนัดล่าสุดของทีมอาร์เซนอล พวกเขาเปิดบ้านชนะทีมเรอัลมาดริด3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก ช่วงหลังผลงานของทีมปืนใหญ่ตกลงไปเล็กน้อย จากเดิมที่จะมีเกมที่ชนะมากกว่าเสมอ แต่ตอนนี้จำนวนนัดที่ชนะกับเสมอมีมากพอๆกัน 8 นัดล่าสุดรวมทุกรายการ พวกเขาชนะ 4 นัดและเสมอ 4 นัดไม่แพ้ใคร จุดที่น่าสังเกตก็คือพวกเขายังมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดีอยู่ 9 เกมในบ้านรวมทุกรายการ พวกเขาชนะ 6 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 1 นัด มาดูผลงานทีมเยือนกันบ้าง นัดล่าสุดของพวกเขา เปิดบ้านยันเสมอทีม chelsea 0-0 ผลงานช่วงหลังของพวกเขาแกว่งไปแกว่งมา เดี๋ยวชนะเดี๋ยวเสมอเดี๋ยวแพ้ ไม่สม่ำเสมอเลยสักนัดเดียว จุดที่สังเกตคือพวกเขามีเกมเยือนที่ดี 7 เกมเยือนของพวกเขา ชนะ 5 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ 1 นัด มาดูสถิติ Head to Head กัน เป็นทางทีมปืนใหญ่ที่เหนือกว่ามาก โดยเฉพาะเกมในบ้านที่ส่วนใหญ่แล้วชนะตลอด จะหลุดเสมอบ้างก็นานๆที มาดูสภาพความพร้อม และ 11 ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกัน ในนัดนี้ทีมอาร์เซนอลจะต้องลุ้นเช็คฟิต ดีแคนไรท์กับบูคาโยซาก้า2นักเตะตัวหลัก ที่ได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ข้อเท้า ในนัดที่ชนะทีมชุดขาวเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา คาดว่าอาร์เตต้าไม่น่าเสี่ยงส่งลงสนามในเกมนัดนี้ ส่วนทีมเบรนท์ฟอร์ดน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆลงเล่น เพราะไม่มีใครเจ็บเพิ่ม และไม่มีใครหายเจ็บกลับมา นัดนี้ผมมองว่า การที่เกมนัดนี้ทีมปืนใหญ่น่าจะไม่มี คีแลนไรท์และซาก้า น่าจะทำให้เกมนี้สูสีกันมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยการที่ได้เล่นในบ้าน และความมั่นใจที่ชนะทีมชุดขาวมาได้ ผมจึงเชื่อว่าเกมนัดนี้ทีมปืนใหญ่น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ที่เราจะมาทำการพรีวิวกันในวันนี้ จะเป็นคู่ที่ลงเล่นกันช่วง 2 ทุ่มวันอาทิตย์ ทีม chelsea ทีมอันดับที่ 4 จะเปิดบ้านเจอกับทีมอิปสวิชทีมในอันดับที่ 18 นัดแรกที่ทั้งคู่ได้เจอกัน ทีมอิปสวิชเปิดบ้านชนะทีม chelsea 2-0 มาดูผลงานของทีม chelsea กันก่อน นัดล่าสุดของพวกเขา เป็นนัดที่บุกไปชนะทีมลีเกียวอร์ซอ 3-0 ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก ช่วงหลังพวกเขามีผลงานที่ดีอย่างค่อนข้างสม่ำเสมอ 8 นัดล่าสุดทุกรายการ พวกเขาชนะถึง 6 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 1 นัด ที่สำคัญใน 8 นัดนี้ พวกเขาเก็บคลีนชีทได้ถึง 6 นัดด้วยกัน มาดูผลงานทีมเยือนกันบ้าง นัดล่าสุดพวกเขาแพ้คาบ้านต่อทีมวูฟแฮมตัน 1-2 ช่วงหลังพวกเขามีผลงานที่แย่มาก 13 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัด และแพ้ไปแล้วถึง 10 นัดด้วยกัน ที่สำคัญทั้ง 13 นัด พวกเขาเก็บคลีนชีทไม่ได้เลย มาดูสถิติ Head to Head กัน เป็นทางทีม chelsea เหนือกว่ามาก ไปดูความพร้อมของนักเตะ และ 11 ตัวผู้เล่นตามคาดกัน ในเกมนี้พวกเขาทั้งสองทีม น่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆลงเล่น เพราะไม่มีใครหายเจ็บกลับมา นัดนี้ผมมองว่า การที่ทีม chelsea ได้พาวเมอร์และแจ็คสันกลับมาจากอาการบาดเจ็บทำให้แนวรุกที่เคยฝืด ยิงใครไม่ค่อยได้เลย กลับมาดุดัน และมีเกมรุกที่หลากหลายมากขึ้นเยอะ ประกอบกับพวกเขามีเกมรับที่เหนียวแน่น เชื่อว่านัดนี้ทีม chelsea จะเอาชนะได้ไม่ยากมากนัก คู่ถัดไปเป็นเกมที่ทีม liverpool ทีมจ่าฝูง จะเปิดบ้านเจอกับทีมเวสต์แฮมทีมในอันดับที่ 16 คู่นี้เจอกันนัดแรกเป็นทางทีมหงแดง บุกไปชนะได้ก่อน 5-0 เกมนัดล่าสุดของทีมหงแดง เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่บุกไปแพ้ทีมฟูแล่ม2-3 ผลงานในช่วงหลังของพวกเขา เริ่มมีผลงานที่ไม่แน่นอนมากขึ้น มาดูผลงานของทีมเยือนกัน นัดล่าสุดของพวกเขา เปิดบ้านเสมอกับทีมบอร์นมัธ2-2 ช่วงหลังผลงานเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ 4 นัดหลังสุดเสมอ 2 นัดและแพ้ 2 นัด ที่สำคัญ 4 นัดหลังสุด พวกเขาเก็บคลีนชีทไม่ได้เลย มาดูสถิติ Head to Head กัน ก็เป็นทางทีมหงแดงที่เหนือกว่ามาก ไปดูสภาพความพร้อมนักเตะ และ 11 ตัวจริงที่คาดกัน นัดนี้ผู้เล่นทั้งสองทีมไม่มีนักเตะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา ทั้งสองทีมจึงน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิม นัดนี้ผมมองว่าการที่ซาร่าต่อสัญญากับทีมหงแดง น่าจะทำให้บรรยากาศในสนามนัดนี้ มีความคึกคักมากเป็นพิเศษ จะเป็นเรื่องที่ง่ายที่โค้ชจะใช้ในการกระตุ้นนักเตะ และจะทำให้ทีมหงแดงสามารถกลับมาชนะในนัดนี้ได้อย่างไม่ยากมากนัก คู่ต่อไปเป็นคู่ที่ลงเล่นในวันอาทิตย์ตอน 2 ทุ่ม ทีมหมาป่าวูฟแฮมตันทีมในอันดับที่ 17 จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมในอันดับที่ 14 นัดแรกในฤดูกาลนี้เป็นทีมไก่เดือยทองเสมอกับทีมหมาป่า2-2 ผลงานช่วงหลังของทีมหมาป่าดีขึ้นเรื่อยๆ นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะทีมอิปสวิชทีมในกลุ่มนี้ตกชั้นด้วยกัน2-1 4 นัดล่าสุดพวกเขาเก็บได้ 10 แต้ม เรียกได้ว่าตอนนี้โอกาสรอดตกชั้นของพวกเขามีสูงมากขึ้นเรื่อยๆ มาดูทีมไก่เดือยทองกันบ้าง นัดล่าสุดของพวกเขา เป็นนัดที่เปิดบ้านเสมอกับทีมแฟรงก์เฟิร์ต1-1 ในเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก เชื่อว่าพวกเขาหันไปโฟกัสที่เกมยูโรปาลีกทำให้ผลงานช่วงหลังของพวกเขามีความไม่แน่นอน ไปดูสถิติ Head to Head กัน ช่วงหลังๆทีมหมาป่ามี Head to Head ที่ดีกว่า โดยเฉพาะเกมในบ้านของทีมหมาป่าที่ชนะทีมไก่เดือยทองได้บ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆ ไปดูสภาพนักเตะและ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดกัน เกมในนัดนี้ทีมเจ้าบ้านจะได้มาเตอุสคุนย่าลงสนามได้อีกครั้ง หลังจากพ้นโทษแบน ส่วนทีมเยือน นัดนี้พวกเขาต้องเช็คฟิตเดสตินีอูโดกี้แบ็กซ้ายคนเก่ง เขาเป็นตะคริวในนัดเสมอแฟรงก์เฟิร์ต คาดว่าเขาจะไม่ถูกส่งลงสนามในเกมนี้ รอเก็บไว้เจอกับแฟรงก์เฟิร์ตในนัดกลางสัปดาห์หน้าเลยดีกว่า นัดนี้ผมมองว่า นัดนี้ทีมเยือนคงไม่เอาแล้ว น่าจะไปเน้นกับแฟรงก์เฟิร์ตในนัดกลางสัปดาห์มากกว่า ประกอบกับช่วงหลังทีมหมาป่ามีผลงานดีขึ้นมาก อีกทั้งพวกเขายังต้องการคะแนนเพื่อการันตีรอดตกชั้น ทำให้ผมเชื่อว่านัดนี้ ทีมเจ้าถิ่นมีโอกาสเก็บ 3 แต้มได้ เกมคู่สุดท้ายที่เราจะมาทำการพรีวิวกัน เป็นเกมคู่ดึก 4 ทุ่มครึ่งของคืนวันอาทิตย์ ทีมนิวคาสเซิลทีมในอันดับที่ 6 จะเปิดบ้านเจอกับทีม manchesterunited ทีมในอันดับที่ 13 นัดแรกที่เจอกัน เป็นทางทีมนิวคาสเซิลบุกไปชนะ2-0 นัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้าน เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่บุกไปชนะทีมเลสเตอร์3-0 เกมในช่วงหลังของทีมนิวคาสเซิลมีผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาชนะติดต่อกันมาแล้ว 4 นัดในทุกรายการ มาดูผลงานของทีมปีศาจแดงกัน นัดล่าสุดของพวกเขา เป็นเกมที่บุกไปยันเสมอกับทีมลียองแบบน่าชนะ 2-2 ในเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก ผลงานช่วงหลังของพวกเขายังคงมีผลงานที่ไม่มีความสม่ำเสมอกันอยู่เหมือนเดิม แต่รูปเกมในสนามเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มาดูสถิติ Head to Head กัน ในช่วง 2-3 ปีหลัง ทีมนิวคาสเซิลเริ่มมีสถิติ Head to Head ที่ดีกว่า มาดูสภาพนักเตะและไลน์อัพ 11 ผู้เล่นกัน นัดนี้ทีมนิวคาสเซิลมีลุ้นรอเช็คฟิต แอนโทนี กอร์ดอนที่เจ็บมาหลายสัปดาห์ แต่คาดว่าพวกเขาน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆ ชุดที่ทำผลงานได้ดีลงเล่นในเกมนี้ไปก่อน ส่วนทีมเยือนน่าจะได้คอบบี้เมนูฟิตลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดนี้ หลังจากที่ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา นัดนี้ผมมองว่า ทีมปีศาจแดงคงทิ้งเกมนี้ไปแล้ว แล้วไปเน้นในนัดกลางสัปดาห์หน้า ประมาณว่าชนะก็ดี เสมอก็ได้ แพ้ก็ไม่เป็นไร อีกทั้งทีมเจ้าบ้านยังมีลุ้นไปแชมเปี้ยนลีก จึงเชื่อว่านัดนี้ทีมนิวคาสเซิลที่มีความมุ่งมั่นมากกว่า น่าจะเก็บ 3 แต้มไปได้ และนี่คือทั้งหมดของคลิปสินอยากเล่าใน EP นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ